ผู้ว่าเซมเบ้ส่งหนังสือแจ้งทุกพื้นที่เตรียมพร้อมเฝ้าระวังผลกระทบจากพายุยางิ นายดุสิต พงศาพิพัฒน์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงใหม่ แจ้งว่าได้ติดตามสถานการณ์พายุยางิอย่างใกล้ชิดจากกรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตสถานการณ์และเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุยางิล่าสุดเคลื่อนขึ้นฝั่งตอนบนของเวียดนามแล้วคาดคืนนี้อ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันภาคเหนืออีสานตอนบนระวังฝนตกหนัก ทีมเชียงใหม่โดยการอำนวยการของผู้ว่าเซมเบ้นิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ไม่ประมาททุกหน่วยเฝ้าระวังสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ว่าเซมเบ้ส่งหนังสือแจ้งทุกพื้นที่เตรียมพร้อมเฝ้าระวังผลกระทบจากพายุยางิ อาจมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมถึงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ตั้งแต่วันนี้ถึง เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุยางิอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากบริเวณประเทศจีนมีมวลอากาศเย็นที่ไหลเข้าสู่พายุลูกนี้จะทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว แต่อย่างไรก็ตามผลกระทบต่อประเทศไทยก็ยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแถบจังหวัดมุกดาหารนครพนมบึงกาฬหนองคายสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูเลย และจะไปกระทบถึงภาคเหนือของประเทศไทยด้วย นิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ว่าเซมเบ้ นิรัตน์ผู้ว่าเชียงใหม่บำบัดทุกข์บำรุงสุขรับมือสถานการณ์อุทกภัยป้องกันน้ำท่วมพายุยางิ